ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ ວິດີโอนี้ก็เป็น1ใน3ของวิดีโอเนาะที่อยู่ดอนซิงซูเป็นวิดีโอปิดท้ายแล้วเนาะหลังจากที่ได้พาทุกคนมาเที่ยวดอนซิงซูก็ใช้เวลาเป็นเต็ม1มื้อเต็มๆเนาะนี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศตอนค่ายแลงแล้วตอนอยู่บริเวณที่บ่เขียวยืนอยู่นี่เนาะก็คือจะเป็นท่าลงแล้วก็ท่าขึ้นบอนที่ได้มานั่นเองเนาะก็เห็นว่าบรรยากาศยามค่ายแลงนี่ก็ถือว่าอากาศดีพอสมควรเนาะโอ้เนาะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วแล้วบริเวณแถวนี้เขาก็จะเห็นว่ามีดอกไม้เนาะเป็นดอกหญ้าเนาะมีความสวยงามเลยเนาะที่แบบว่ามามีดอกขาวเนาะดอกสีขาวแล้วก็ปนกันกับดอกสีเหลืองจังซี่เราจะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศเนาะอยู่บริเวณแถวท่าเรือเนาะทางขึ้นแล้วก็ทางลงนี่จะเห็นว่าพ่อค้าแม่ค้าชาวขายเนาะเพิ่นก็ได้นำเป็นประเภทของบูชาหรือว่าเครื่องของฝากของต้อนเนาะบ่ว่าจะขายประเภทน้ำดื่มหรือเครื่องดื่มอย่างประมาณต่างๆหลายๆอย่างเนาะอยู่ในบริเวณทางขึ้นนี่ก็ให้เราเห็นได้แบบว่าจับจ่ายใช้สอยหรือว่าจะซื้อขึ้นประเภทน้ำเนาะขึ้นไปถวายพระอยู่ไทยดอนนั่นก็ได้คือกันเนาะนี่ก็คือจะเห็นเนาะว่าเฮาย่างขึ้นมาเฮาก็จะเห็นเลยนะฮ้านก็อยู่แถวบริเวณนี้หลายๆคนก็กำลังที่จะเดินทางกลับเมือข้ามเมืออ้าวยังบ่เมือป่านนี้บ่สองคนนี้ตกเรือ
ข้ามกันดีตัว
บ่อั่น
โอ้ข้ามก็คือเก่าเนาะพันอันนั้นเนาะ
พา แม่นๆคนละฝั่งคือกัน
เอาก็ขี่รถไปเอาตัว
<laughs>
รถทางไหน ขี่รถไปส่งไปเอารถเพิ่นนี่เพิ่น ไปจังซั่นก็ได้ตัว
บ่เป็นหยังเดี๋ยวจังได๋ก็มีคนมาเนาะเนี่ยก็มีเครื่องหลากหลายนี่เป็นน้ำดื่มเนาะอันนี้ก็เป็นน้ำดื่มที่เราเอาไปถวายพระเนาะแล้วก็มีดอกเบงของบูชาต่างๆมีธูปมีเทียนมีกาแฟต่างๆเนาะมีของฝากของต้อนสามารถซื้อได้เนาะอยู่หาเอาขาย่างขึ้นไปพู้นก็จะเป็นทางขึ้นวัดนั่นเองเนาะทุกคนหลากหลายเนาะทางฝั่งนั้นก็จะเป็นตูบที่เพิ่นจะขายของกินเนาะบ่ว่าจะเป็นปิ้งเป็ดจืดลูกปิ้งไก่จืดลูกชิ้นแกงไก่ทาปลาแดกตำบักหุ่งตำบักต้อง
ตัวย่อยเด้
ตัวเยอะถ่ายอยู่ลุ่มเนาะอันนี้พาย
เอาไปย่านเพลงวะ
บ่ย้านเนาะเพลงแบบมันเป็นเพลงที่ม่วนและเป็นเพลงที่เราสามารถฟังได้นะบ่ย้านเพลงนะตอนนี้เราก็จะย่างลงท่ามันก็เป็นเวลา5โมงปลายเนาะก็คือ17โมงปลายนั่นเองก็ฮอดโมงที่จะเดินทางกลับแล้วเพราะว่าเรือเพิ่นจะปิดสัญจรเนาะก็คือเป็นเวลา18โมงนั่นเองเนาะแต่ว่าพูดเนาะมากับตัวย่อย2ล้อเที่ยวลาวและมากับอ้ายลุงล่าพาเที่ยวเนาะ
สถานีเที่ยว
หนีเที่ยวเนาะนี่ก็พอดีบังเอิญมาเจอกันก็บ่ได้นัดกันเนาะแต่เราจะบ่ให้เบิ่ง Messenger เนาะนี่คือบรรยากาศเนาะ
นี่ผู้ใดใจดีมานี่ชาวบ้านเพิ่นเอามากล้วยให้ฟรีได้นี่
แม่นพอไปของฝากของต้อนเนาะ
ของฟ้าของต้อนเพิ่นว่า
จะพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศตอนค่าแรงแล้วก็ขากลับเนาะบัดนี้ว่าจะเป็นแนวใดบ๊ายบายผู้นั้นเพิ่นจะขึ้นหาพุ่นเนาะลงพอแล้วโชคดีอ้าย <laughs> นี่บรรยากาศ อันนี้อยู่บริเวณอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ถ้าเฮาแนมข้ามไปพู้นก็จะแม่นเป็นแคมของเนาะ บ่อนที่มีขายเกี่ยวกับตลาดเต็นท์แดงเนาะ อยู่ลุ่มลงไปพู้นจะเห็นเป็นดอนจันทางฝั่งนั้นเนาะ ดอนจัน จะมีเฮือหลายลำเนาะ เป็นเฮือใหญ่เลยแหละเนาะ ที่เพิ่นมาคอยบริการให้เฮาเนาะ ข้ามฟาก ก็ซื้อคือปี้เนาะ ซื้อปี้มาก็ราคา 20,000 กีบเนาะ ไปกลับเด้เนาะ 20,000 กีบเนาะ ก็เป็นเฮือใหญ่แบบนี้คอยบริการเฮาขึ้นมาทางนี้ ระยะนี้ก็น้ำของขึ้นสูงหน่อยๆหนึ่งเนาะ เนี่ยฝั่งนี้ แต่ว่าเฮือที่บ่าวเขียวจะกลับก็คือเฮือลำนี้เนาะ ถ้าผู้คนมาอยู่ เพราะว่าเพิ่นจะออกเป็นคิวเนาะ ไป เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศตอนที่เฮาขี่เฮือข้ามฟากเนาะ ก็จะขึ้นไปขึ้นท่าเทิงพู้นเนาะ เบิ่งบรรยากาศตอนนั้นนำกันทุกคน เฮือลำใหญ่แบบนี้เลยเนาะ ที่เพิ่นก็มีเสื้อชูชีพให้เฮา ถือว่าเซฟตี้ดีเนาะ ขออนุญาต นี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศอยู่แคมน้ำของ จะเห็นประมาณนี้ โอ้ย นอนสบายเนาะพู้นน่ะเนาะ เพราะว่า 2-3 มื้อขึ้นหลังนั่นจะฝนจะตกเนาะ ฝนตกแล้วเฮ็ดให้น้ำของขึ้นเนาะ เฮือออกแล้ว เพิ่นก็เดินทางมาหลายเนาะ มื้อนี้ก็คิดว่าหลายคนเติบเนาะ ที่มาก็เป็นแบบว่า 300-400 เนาะ เกือบว่าหลายแล้วเด้ บางมื้อก็เป็นพันก็มีเนาะ ที่เพิ่นเดินทางมาสักการะบูชา มาขอพร หรือว่ามากราบไหว้เนาะ อยู่ที่วัดดอนซิงซูแห่งนี้ ก็คือจะมีเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับพญานาคนั่นแหละเนาะ ความเชื่อ อันนี้ก็คือเฮือออกแล้ว ฝั่งนี้เนาะ กะดอนนี่ก็เป็นดอนของคนลาวอยู่เด้อ มันจะเป็นดอนที่มีชายแดนติดกับประเทศไทยเนาะ แต่ว่าข้ามอีกฟากหนึ่งไปก็จะเห็นเป็นประเทศไทย จะมีเฮือหลายลำเนาะ มีเฮือสี่ ห้า หกลำพู้นแหละเนาะ เป็นเฮือขนาดใหญ่ที่เพิ่นคอยท่าบริการให้เฮาเที่ยวข้ามฟากจังซี้ นั่นก็เป็นการสร้างรายได้เนาะ ให้กับประชาชนแถวนี้ สร้างรายได้เกี่ยวกับให้หลายๆคนสามารถค้าขายสินค้าเนาะ ก็บ่ว่าจะเป็นพืชผักในสวนของเพิ่นนั่นแหละ คือดังที่เฮาเห็นนั่นแหละเนาะ ก็คือเพิ่นจะมีมะเขือมาขาย แล้วก็มีหลายๆอย่างเนาะมาขาย ສະດວກສະບາຍເລີຍແຫຼະ ເຮົາສາມາດແບບວ່າມີຄວາມປອດໄພສູງເນາະ ໃນການຂີ່ເຮືອໃນນ້ຳແບບນີ້.
ໂອ້ເດ້ ຟ້າໃໝ່ໆ ໃສງາມໆເດ້. ໂອ້ນໍ ມາພົບອ້າຍມື້ນີ້ ຂໍຖາມຂ່າວຂ່າວກັນ ມາເຫັນບ່າວວຽງຈັນ ຈັ່ງແມ່ນງາມແທ້ນໍອ້າຍ. ໂອ້ນໍ ກິນອີ່ຫຍັງເດອ້າຍ ຫວານສາຍຮູບຫຼໍ່ ງາມກະດັກກະດໍ ຢາກຂໍເຂົ້າແມ່ນຮ່ວມນອນ ຕາງອນເດ. ໂອ້ນໍ ນ້ອງຊິຖາມຂ່າວອ້າຍ ຊິຖາມຂ່າວທາງປ່າ ນ້ອງຊິຖາມຂ່າວນາ ຊິຖາມຂ່າວທາງເຂົາ. ໂອ້ນໍ ນ້ອງຊິຖາມຂ່າວເຈົ້າວ່າມີເມຍແລ້ວຫຼືບໍ່ ຫຼືວ່າມີແຕ່ຊູ້ ເມຍຊ້ອນອ້າຍບໍ່ມີ ບໍ່ມີແທ້ເດ. ໂອ້ນໍ ນ້ອງກໍຮັກຮູບອ້າຍ ໝາຍຮ່ວມຊີວາ ຄັນບໍ່ມີພັນຍາ ຮ່ວມສອງຊິຈອງໄວ້ ແມ່ນວ່າເອົາໝໍລຳເມືອເປັນໄພ ເຮືອນຊາຍລ້ຽງຫຍ້າ ວຽກເຮືອນທາງວຽກບ້ານ ນາງສີສວນຊ່ວຍພີ່ຊາຍ ພີ່ຊາຍເດ. ບ່າວຜູ້ດີມີແລ້ວບໍ່ຄູ່ໃຈ ບ່າວສີໄຄມີແລ້ວບໍ່ຄູ່ຄອງ ບ່າວທາດຫຼວງມີແລ້ວບໍ່ຄົນຈອງ ຫົວໃຈສີ່ຫ້ອງມີແລ້ວບໍ່ຄົນຄຸມ.
ໂອ້ເດ້ ແກ້ມອຳທຳບ່າວຟັງລຳເອີຍ. ໂອ້ນໍ ຄົນຜູ້ຈົບຈັ່ງອ້າຍ ຄົນຜູ້ງາມຈັ່ງອ້າຍ ແມ່ນໃຜເດປັນຫຼໍ່ ຫຼືວ່າພໍ່ອ້າຍປັນ ຫຼືວ່າແມ່ອ້າຍປັນ ຄືນນັ້ນບໍ່ໄດ້ນອນຊັ້ນບໍ່? ໂອ້ນໍ ນ້ອງຢາກຈູງແຂນເຂົາ ພາຂວັນປ້ອນໄຂ່ໜ່ວຍ ມືຂວາປ້ອນໄຂ່ອ້າຍ ມືຊ້າຍປ້ອນໄຂ່ນາງ ຄົນງາມເດ້. ບ່າວຜູ້ດີມີແລ້ວບໍ່ຄູ່ໃຈ ບ່າວສີໄຄມີແລ້ວບໍ່ຄູ່ຄອງ ບ່າວທາດຫຼວງມີແລ້ວບໍ່ຄົນຈອງ ຫົວໃຈສີ່ຫ້ອງມີແລ້ວບໍ່ຄົນຄຸມ? ໂອ້ເດ້ ແກ້ມອຳທຳບ່າວຟັງລຳເອີຍ. ໂອ້ນໍ ຄົນຜູ້ຈົບຈັ່ງອ້າຍ ຄົນຜູ້ງາມຈັ່ງອ້າຍ ແມ່ນໃຜເດປັນຫຼໍ່ ຫຼືວ່າພໍ່ອ້າຍປັນ ຫຼືວ່າແມ່ອ້າຍປັນ ຄືນນັ້ນບໍ່ໄດ້ນອນຊັ້ນບໍ່? ໂອ້ນໍ ນ້ອງຢາກຈູງແຂນເຂົາ ພາຂວັນປ້ອນໄຂ່ໜ່ວຍ ມືຂວາປ້ອນໄຂ່ອ້າຍ ມືຊ້າຍປ້ອນໄຂ່ນາງ ຄົນງາມເດ້. ວ່າແຕ່ຟ້າຮ້ອງສົ່ງ ຊິລັດທົ່ງເມືອໂພນໂຮງ ລາລົງເດີ.
ຖືໄດ້ວ່າໃຊ້ເວລາໃນການຂີ່ເຮືອຂ້າມມາແຕ່ດອນເນາະ ຮອດຝັ່ງນີ້ກໍໃຊ້ເວລາປະມານ 17-18 ນາທີເນາະ ກໍຮອດຝັ່ງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ນີ້ຮອດຝັ່ງທີ່ຮອດແລ້ວ. ໂອ້ ບັນຍາກາດຕອນນີ້ກໍຄ້າຍແລງກັບບັນຍາກາດດີເນາະ ແຕ່ວ່າຫາກວ່າເຮົາແນມໄປຊ່ວງນີ້ເນາະ ເຮົາຈະເຫັນວ່າປະຊາຊົນເນາະ ເພິ່ນຢູ່ແຖວໆນີ້ ເພິ່ນມາຕຶກກະດຸ້ງເນາະ ຕຶກກະດຸ້ງຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ ເພາະວ່າສັງເກດເບິ່ງນ້ຳຂອງຂຶ້ນຫຼາຍເນາະ ຄິດວ່າໜ້າຈະໄດ້ປາແລ້ວເນາະ. ໄປທຸກຄົນ ຈັກໃຫຍ່ເລີຍແຫຼະເນາະ. ໄປທຸກຄົນ ກັບບ້ານກັນ ຖືວ່າຈົບໜຶ່ງທຣິບເນາະ ທີ່ໄດ້ພາທຸກຄົນມາທ່ຽວ ມາເບິ່ງຄວາມຄືບໜ້າພາຍໃນດອນຊິງຊູແຫ່ງນີ້ ຜ່ານໄດ້ເວລາໄປ 4 ເດືອນກວ່າເນາະ ເຫັນວ່າຫຼາຍໆຢ່າງມີການປ່ຽນແປງໄປຈາກເດີມ. ແຕ່ກ່ອນກະແມ່ນບໍ່ໄດ້ມີເຮືອໃຫ້ຄວາມບໍລິການຂ້າມທ່າ ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ກະມີເຮືອຂະໜາດໃຫຍ່ຂ້າມທ່າ ໃຫ້ເຮົາມີຄວາມປອດໄພຂຶ້ນໃນການເດີນທາງ. ນີ້ກໍຈະແມ່ນທ່າຂຶ້ນ ທ່າຂຶ້ນ ເອີຍ ໂອ້ ແນມໄປ ເມື່ອຍບໍ່? ເມື່ອຍເດ້ ເຕັມໜ້າເລີຍ ເມື່ອຍບໍ່? ຝັ່ງດ້ານນີ້ສີໄຄ ເມື່ອຍເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ກໍຈະເປັນຕາຝັ່ງກັນເຈື່ອນເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ເອົາຫີນມາເຮັດຕາຝັ່ງກັນເຈື່ອນແບບນີ້ຢູ່ຝັ່ງທາງດ້ານນີ້. ເມື່ອຍ ຮອດແລ້ວເນາະ ນີ້ ຝັ່ງບ່ອນນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ສັງເບິ່ງໄດ້ ສັງເກດຝັ່ງດ້ານນີ້ ກໍຄືບ່ອນທີ່ເຮົາຈະມາຊື້ປີ້ ກໍຊື້ຢູ່ໃນນັ້ນເນາະ ຊື້ຢູ່ໃນນັ້ນ ແລ້ວກໍຈຶ່ງຂ້າມຟາກໄປ. ເອົາ ໄດ້ລະ ຊິກັບເລີຍພໍ່ ດຽວຊິກັບເລີຍ. ໂອ້ ເປັນຫຍັງ?
ນ້ຳແຈກຟຣີ ກິນນ້ຳເຢັນໆ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ໂດຍ ເຊັ່ນກັນ. ມື້ໃນຂ້າງໜ້າຊິມາໃໝ່. ໂດຍ ມາຊື້ປີ້ເນາະ ຂາຍປີ້. ນີ້ກໍຄືຈົບໄປແລ້ວ ຊິເດີນທາງກັບແລ້ວເນາະ. ຂໍຂອບໃຈນຳທຸກທ່ານນະທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ເອົາໄວ້ພົບກັນໃໝ່ໃນວິດີໂອຖັດໄປ.